สวัสดีครับทุกคนเจอกับโชยะกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับโชยะจะมาสอนทุกคนทำเกาะเบนเทนนะครับ หรือว่าเกาะเขียวอี หรือว่าเกาะสะท้อนนะครับไม่รู้ว่าเรียกอะไรเรียกอะไรก็ได้ก็แล้วแต่นะครับว่าอยากจะเรียกอะไร ซึ่งแร่ที่เราจะใช้นะครับนั่นก็คือแร่ยูเรเนียมนั่นเอง ซึ่งจะเป็นระดับ Legendary นะครับทุกคน ซึ่งความสามารถของเจ้าแร่นี้ครับซึ่งมันจะทำ damage 5%จากเลือดสูงสุดที่เรามีนะครับทุกคนซึ่งวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนทุกคนบิวแบบเซตถึกๆเลยนะ แบบเลือดเยอะๆถึกๆ แล้วก็ทำ damage แบบ AOE แรงๆเลยแบบสะท้อนแรงๆเลยครับทุกคนเอาแบบว่ายืน AFK แบบตีมอนได้เลยนะครับทุกคนอ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าต้องทำอะไรใช้อะไรบ้างนะครับไป let's go ก่อนจะไปดูคลิปนี้กันนะครับ ใครที่เล่นเกม The Forge อยากจะได้เผ่าปีศาจเผ่านางฟ้าไปใช้นะครับ ราคาย่อมเยาถูกๆนะครับ เข้าไปดูได้ที่ร้าน Choya Shop เลย สามารถกดลิงก์ได้ที่หน้าโปรไฟล์มาอย่างแรกเลยนะครับที่เราจะ craft นั่นก็คือเกราะนะครับ ต้อง craft เกราะก่อนเดี๋ยวมันจะหลุด rate นะครับทุกคนไปเริ่มเลยนะครับ อย่างแรกที่เราจะใช้นะครับนั่นก็คือยูเรเนียมนะครับเดี๋ยวผมใส่ไปอย่างละ10ก่อนละกันเนาะจะมียูเรเนียมนะครับ10นะครับนี่10อันใส่ไปเลยนะครับซึ่งจะทำ damage 5%จากเลือดสูงสุดที่เรามีนะครับเพราะงั้นนะครับเราอยากได้เลือดเยอะๆครับแร่ต่อไปนะครับที่ให้พลังป้องกันเยอะ แล้วก็ทำให้เลือดเราเพิ่มด้วยนะครับนั่นก็คือแร่ม่วงอันนี้นะครับไม่แน่ใจว่าอ่านว่า mithril หรือว่าอะไรสักอย่างผมเรียกว่าแร่ม่วงแล้วกันนะครับเนาะอ่ะผมใส่ไปอีก10นะครับนี่ใส่ไปก่อนอย่างละ10นะครับแล้วก็อีกแร่หนึ่งนะครับที่ให้เลือดเยอะมากๆเลยนะครับถึง 30% แต่ต้องบอกเลยว่าให้เกราะน้อยมากๆนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรเราอยากได้เลือดเยอะๆนะครับเพราะมันจะได้ถึกแล้วหนึ่งแล้วก็จะได้แบบสะท้อน damage แบบแรงๆนะครับยิ่งเลือดเราเยอะเรายิ่งสะท้อน damage แรงนะครับทุกคนโอเคใส่ไปเลยนะครับนะ obsidian อีก10นะครับผม บอกเลยว่าเซตนี้เป็นเซตกลางๆเกมค่อนข้างไปทาง late game แล้วนะครับเพราะว่าแร่เนี่ยหลายๆอย่างเนี่ยค่อนข้างหายากนะครับอย่างเช่น obsidian เนี่ยค่อนข้างหายากเลยนะครับผมหรือว่า mithril นะครับนี่แร่ม่วงอันนี้ก็ค่อนข้างหายากเลยครับค่อนข้างไปทาง late game แล้วแหละโอเค ตอนนี้เราใส่มา 30 อันนะครับมันยังได้แค่ 49% นะครับนี่เกาะยังไม่โผล่มาเลยครับทุกคนเราจะเอาเกาะนะเพราะงั้นเดี๋ยวเราจะใส่ไปเพิ่มนะครับเราจะเน้นไปที่แร่สีเขียว ผมใส่ไปอย่างละ15แล้วกันนะครับผมแล้วก็ใส่แร่ม่วงไปอีก15ตอนนี้แร่เขียว15นะครับแร่ม่วง15แล้วก็ผมต้องการ obsidian เพิ่มอีกนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะได้เป็น 30% นะครับถ้าเราเป็น15 15 10อย่างเงี้ยมันจะได้ไม่ถึง 30% สิ่งที่เราต้องโฟกัสเลยนะครับแต่ละแร่เนี่ยต้องถึง 30% นะครับเพื่อให้ได้แบบว่า option ที่มันแบบเต็ม max กันทุกคนเนาะพอเข้าใจไหมถ้ามันน้อยกว่า 30% นะครับแทนที่มันจะบวก 30% เนี่ยคือถ้าเราใช้แร่น้อยกว่า 30% ของทั้งหมดเนี่ยความสามารถมันจะไม่เต็มนะครับทุกคน จากปกติเนี่ย obsidian มันได้ HP 30% ใช่ไหมทุกคน แต่ถ้าเราใช้แร่น้อยเกินไปเนี่ย มันก็จะลดลงมานะครับ มันจะได้แค่ 20% 10% อะไรประมาณนี้ เพราะงั้นนะครับเราต้องแบบ balance แร่ให้มันได้ 30% ทั้งหมดนะครับผมทั้ง 3 แร่เลย ซึ่งผมจะใส่ไปประมาณ 13 นะครับประมาณนี้ ผมคำนวณมาแล้วนะครับทุกคน มันจะได้ประมาณ 30% นะครับ โอเค ตอนนี้นะครับ เรามีโอกาสได้เกาะมากถึง 79% เดี๋ยวผมจะใช้สูตรนี้นะครับ craft หาผมคือผมจะหา Dark Knight เท่านั้น คือไม่รู้ว่าแร่จะพอไหม แต่ผมจะใช้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ Dark Knight นะครับ เพราะว่าอยากได้ Dark Knight จริงๆ ซึ่งถ้าแร่หมดก็ตามนั้น ถ้าแร่หมดก็คือตามนั้นนะครับเนาะโอเค สูตรนี้นะครับ15 15 แล้วก็ 13 ไป let's go อ่ะอันแรกก็มาเลย ไม่ใช่ Dark Knight แถมไม่ใช่เบนเทนด้วยทุกคน เออผมลืม มันต้องใช้เบนเทนมากมากสุดนะครับทุกคน ลืมไปว่าเราจะทำเบนเทนเอาใหม่เอาใหม่ โอเค อันนี้ออกมานะครับ เห็นไหมทุกคนมันจะเป็น 30% 35 แล้วก็ 35 ครับ มันจะเป็นประมาณนี้ดูดิ ได้ 97 def นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบว่า Dark Knight นะ บอกเลยว่าได้เยอะกว่านี้แน่นอน โอเค เดี๋ยวเราไปทำกันต่อ รอบนี้ใส่ไปเลยนะครับ อันนี้ 15 นะครับ แล้วก็ mithril นะครับ ผมจะใส่ไปประมาณสัก 14 แล้วกัน แล้วก็อันนี้สัก 14ไหม15 14 14 เดี๋ยวผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวผมขอคำนวณแป๊บ ประมาณนี้นะคน 15 14 14 แบบนี้นะครับ เราจะได้เกาะสีเขียวเป็นเกาะเบนเทนนะครับ แล้วก็ได้อย่างละ 30 แน่นอนแบบนี้นะครับ โอเค ไป let's go เฮ้ย มาแล้วครับทุกคน Dark Knight แล้วเขียวอีมาเลย นี่เขียวอี เกาะ Dark Knight นะครับ สวยๆ ตั้งใจกดหน่อยนะครับ เอา perfect ทุกรอบ โอเคครับทุกคน perfect ทุกรอบนะครับ เกาะเบนเทน เกาะเขียวอี แถมได้ Dark Knight ด้วยครับ มา เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเกราะมันจะได้เท่าไหร่ ได้ def มากถึง 148 เลยนะครับทุกคน นี่เห็นไหม และตอนนี้นะครับค่าเปอร์เซ็นต์ของแร่เนี่ยมันจะอยู่ที่ 33 35 แล้วก็ 33 นะครับ ประมาณนี้เลย อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อน เกาะเขียวอี นี่เลยครับทุกคน นี่เกาะเบนเทนนะครับ ได้แบบเพิ่ม 45%เลยนะครับ นี่เพิ่มเลือด 45%โอ้โห บอกเลยว่าเยอะมากๆนะครับ และเราก็จะได้ buff นี้มาด้วยนะครับทำ damage 5%จากเลือดสูงสุดที่เรามีนะครับ นี่เป็น damage แบบ AOE ด้วยนะครับทุกคน นี่บอกเลยว่าดีมากๆ โอเค ใส่ไปเลย แล้วได้มาชิ้นหนึ่งแล้วนะครับ เกาะเขียวอี เดี๋ยวผมขอถอดหมวกถอดกางเกงก่อน ประมาณนี้ทุกคน <laughs> ประมาณนี้ เฮ้ย โคตรเท่ โอเค อ่ะ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะทำหมวกกันนะครับ หมวกกับกางเกงเนาะ เดี๋ยวเราใส่ไปเลยนะครับ แร่ยูเรเนียมทำสัก 9 นะครับผม แล้วก็ใส่แร่ม่วง 8 แล้วก็ใส่ obsidian ไป 8 คิดว่าน่าจะพอดีนะครับ นี่ทำเป็นหมวกนะทุกคน ไปประมาณนี้นะครับ 988 อย่าลืมนะครับ ต้องให้เลขเขียวเนี่ยมากที่สุดนะครับเนาะ ใครอยากได้อะไรมาก อยากได้อะไรน้อยไม่เป็นไร แต่ถ้าเราอยากจะทำเกาะเบนเทนเนี่ย เลขเขียวมันต้องเยอะที่สุดนะครับ นี่ผมเลยใส่ไป 9 นะครับ 988 ประมาณนี้นะครับ เราเล็งไปที่อยากได้หมวกนะทุกคน ไม่หมวกก็อ่ะกางเกงก็ได้ แต่ว่ากางเกงมันไม่มีแล้วทุกคน อ่ะหมวก เอาหมวกนะครับ ไป let's go เฮ้ย หมวกหรือเปล่า แต่มันไม่ใช่ Dark Knight นะครับทุกคน โอเค ไม่เป็นไร เราจะทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ Dark Knight แล้วกันนะครับ เนาะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอเค perfect ทุกรอบนะครับ แต่ไม่ใช่ Dark Knight ผมคิดว่าผมน่าจะไม่เอานะทุกคนอันนี้ ได้มาเป็น 74 def นะครับ นี่มันจะเป็น 32 36 แล้วก็ 32 นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ โอเคทำเหมือนเดิมเลยนะครับ สูตรเดิม 9 8 แล้วก็ 8 นะครับ อ่ะ สูตรเดิมนะครับ ไป จนกว่าจะได้ Dark Knight โอ้โห เอาได้กางเกงเฉย กางเกง Dark Knight <laughs> What อะไรครับเนี่ย มายังไง มาได้ยังไง how โอเคเราข้ามไปได้กางเกงเลยนะทุกคน เอ้า how เลยอย่างนี้ นี่ครับได้เป็นกางเกง Dark Knight มานะครับ129 def โอเคดีเหมือนกัน ผมลืมเดี๋ยวเราใส่ dop ก่อนครับทุกคน ลืม เราใส่ dop ก่อนเวลาเราตีเนี่ยนะครับ dop โอเคต่อไปสิ่งที่เราทำครับคือหมวกมันก็คืออันเดิมนั่นแหละนะครับเนาะเราใส่ไปเลย9นะครับแล้วก็ ใส่แร่ม่วงนะครับ8 obsidian 8โอ้จะหมดแล้วทุกคน obsidian จะหมดแล้ว แล้วเมื่อกี้มันเป็นกางเกงได้ไง 5% อ่ะนะไปออกกางเกง 5% หรอเนี่ย heavy เนี่ย โคตรบ้าเป็นไปได้ยังไงโอเคเรา craft หมวกกันต่อ ได้หมวกธรรมดาอีกแล้วทุกคน แร่ผมจะหมดแล้ว แร่ obsidian ผมจะหมดแล้วอะ เหลือจะเชื่อ perfect ทุกรอบนะครับได้เหมือนเดิมเลยนะครับเป็นแบบเกาะธรรมดาซึ่งผมไม่ได้อยากได้นะครับ โอเคแร่ก็จะหมดใส่ไปเลยนะครับ9แล้วก็แร่ม่วงอันนี้9นะครับแล้วก็ obsidian 9คือถ้ารอบนี้หมดนะครับ obsidian คือผมหมดแล้วนะ obsidian หมดแล้วนะครับโอเคหมวก ขอเป็นหมวก Dark Knight เฮ้ยอะไรเนี่ย ฮะผมใส่แร่ผิดเหรอทุกคน อ้าวผมใส่แร่ผิดทุกคน ผมใส่แร่ผิดเหรอเมื่อกี้ บ้าไปแล้ว เรียบร้อยได้เป็นเกาะเฉยเลย อ๋อผมใส่เท่ากันหมด9อ๋อผมใส่เท่ากันหมดครับทุกคนเมื่อกี้ แล้วได้เป็นเกาะเฉยเลย โอเคทุกคนตอนนี้แร่ obsidian คือของผมหมดแล้วนะเพราะงั้นนะครับเราคงต้องจำใจ บอกเลยว่าเราคงต้องจำใจใส่เข้าไปนะครับนี่เป็นยูเรเนียมอันนี้นะครับที่เราต้องใส่แล้วก็หมวกคือหมวกเนี่ยเราต้องจำใจจริงๆนะครับเราต้องจำใจใส่เป็นแบบ เข้าใจไหมเป็นแบบอันนี้ธรรมดาครับทุกคนเพราะว่า Dark Knight มันไม่มี เนี่ย คือเราจะเป็นต้องใส่แบบอย่างเงี้ย อันนี้ขาวๆเนี่ยอันนี้มัน bug นะครับเพราะว่าผมใส่หัวใหญ่มาไม่เป็นไรนะทุกคนไม่ <laughs> เป็นไรอย่าตกใจไปโอเคนี่จริงๆอ่ะมันต้องได้เป็นหัว Dark Knight นะมันถึงจะเท่มันถึงจะครบเซตอ่ะแต่ไม่เป็นไรไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับโอเคเอาเท่านี้แล้วกันขั้นต่อไปสิ่งที่เราจะทำนะครับนั่นก็คือเอามาตีบวกแล้วก็ทำไงต่อเราจะมาใส่ rune ครับทุกคนอย่างขั้นต่ำที่ผมจะทำเลยนะครับนั่นก็คือเอาเป็นบวก6นะครับขั้นต่ำที่ผมจะทำเลยก็คือบวก6เริ่มที่เกาะก่อนเลยนะครับ เฮ้ยมันตีบวก6ไม่ติดสักทีครับทุกคน เฮ้ยทุกคนเกาะบวก6ติดยากมาก เฮ้ย เนี่ยโอกาส 45% ฮึ ไม่ติด What โอเคบวก6สักทีโอ้โห เกาะแบบกว่าจะติดครับทุกคน บวก6บวก6มันบวกยากจังเลยโอเคต่อไปกางเกงโคตรงง กว่าจะติด บวก5เนี่ยง่ายนะไม่ยากแต่บวก6ทำไมมันขึ้นยากจังเฮ้ยบวก2บวก3บวก4บวก5บวก4โอเคนะครับกางเกงบวก6ต่อไปนะครับอย่างสุดท้ายนะครับนั่นก็คือหมวก โอเคบวก6ไป โอเคบวก6ไปที่เรียบร้อยนะครับทุกคน อ่ะตอนนี้นะครับทุกอย่างบวก6ไปที่เรียบร้อยต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ rune ให้กับชุดของเรานะครับซึ่งจะใช้ทั้งหมด6 rune นะครับทุกคนนะครับ1 2 3 4 5 6 6อันนะครับสิ่งที่เราจะใส่ซึ่ง rune ที่เราจะใส่นะครับมันจะเป็น rune สีเขียวแบบนี้นะครับทุกคนนี่เห็นไหมซึ่ง rune นี้นะครับมันจะสะท้อน damage ประมาณแบบ 2% 5% 10% นะครับ โดย rune ที่เราจะใช้นะครับก็คือ rune เขียวอันนี้เลยนะครับทุกคนซึ่งผมเตรียมไปเยอะมากๆเลยนะซึ่งก่อนนี้นะครับจะทำหน้าที่เหมือนเกราะเขียวที่เราใช้อยู่เลยนะครับซึ่งจะสะท้อน damage 10% นะครับจาก 5% ของ maximum ของเลือดนะครับทุกคนคือเลือดยิ่งเยอะยิ่งสะท้อนแรงนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราจะไปใส่นะครับทั้งหมด6เม็ดนะครับเป็นหมวก2เกราะ2แล้วก็กางเกง2นะครับ เริ่มที่เกราะก่อนเลยนะครับเนาะเดี๋ยวเราหาอันที่ดีที่สุดที่เราจะใช้นะครับ ซึ่งวิธีการเลือกนะครับอย่างแรกเลยนะครับอันนี้อันบนนะครับอันบนเราต้องเลือกที่แบบใกล้เคียง 10% ที่สุดนะครับนี่เห็นไหมของผมมี 9% นะครับผมแล้วก็ limit อยู่ที่ 5% นะครับผมนี่จะเป็น 9% แล้วก็ 5% นะครับอันนี้คือดีถือว่าดีเลยนะครับบางอันมันจะน้อยนะครับทุกคนนี่อย่างเช่นอันนี้เห็นไหมทุกคนมันจะสะท้อนแค่แบบ 3% นะครับจาก 5% ของเลือดซึ่งมันยังน้อยนะครับมันน้อยมาก เนี่ยอันเนี้ยสะท้อน 2% นะครับถือว่าไม่ดีนะครับอย่าใช้ประมาณแบบให้ 8% ขึ้นไปนะครับ 8% 9% 10% นะครับผมประมาณนั้นส่วน status รองนะครับสิ่งที่เราโฟกัสเลยนะครับผมนั่นก็คือเลือดนะครับผมจะเพิ่มเลือดเยอะๆแบบเพิ่มเลือดไปแบบเยอะๆเลยนะครับทุกคนเน้นเพิ่มเลือดเลยเพราะว่าเราจะเอามายืนแท้งเอามาแบบสะท้อน damage จ๋าๆเลยนะครับเพราะงั้นต้องให้ใกล้เคียงกับ 10% ที่สุดนะครับ ให้ดู2อันนี้ให้แบบมัน balance กันนะครับทุกคนซึ่งผมเตรียมไว้แล้วนะครับอย่างเช่นอันนี้นะครับเห็นไหม reflect 9% นะครับแล้วก็เพิ่มเลือดประมาณ 7% นะครับอันนี้ก็ถือว่าดีเลยนะครับนี่1อันนะครับ อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับนี่สะท้อน 9% นะครับผมแล้วก็เพิ่มเลือด 8% นะครับทุกคนอันนี้ก็ดีอ่ะใส่ไปเลยแล้วกันนะครับนี่ใส่ไป1นะครับ อันนี้ก็ดีนะครับสะท้อน 7% นะครับแล้วก็เพิ่มเลือด 10% อ่ะใส่ไปเลยนะครับ โอเคได้แล้วนะครับ2อันอันนี้ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราใส่กางเกงนะครับทุกคน ต่อไปใส่กางเกง 2 เม็ดเหมือนกันนะครับให้เลือกอันที่ดีที่สุดเหมือนเดิมเลยนะครับที่มันแบบเปอร์เซ็นต์เยอะๆนะครับอันนี้8กับ 7% นะครับโอเคใส่ไปเลย1อันส่วนอันนี้10กับ5นะครับ 15% โอเคเดี๋ยวเราหาอันอื่นก่อนเผื่อมันมีดีกว่านี้นะครับอันนี้2กับ9โอ้โหโคตรกาก อันนี้3กับ9ก็กาก อันนี้4กับ7ก็กาก เอ้า เหลือแต่อันกากๆนะครับทุกคนนะครับ อ่ะมีอันนี้15นะครับ ถือว่าใช้ได้ถูๆไถๆโอเค ใส่ไปนะครับผม อันนี้ก็ดีนะครับ เป็น9กับ7โอเค เดี๋ยวเราไปใส่อันต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่หมวกนะทุกคน นะครับ อันนี้9กับ7โอเค ใส่ไปนะครับ อีกอันนึงนะครับ เอาเป็น อันนี้2กับ9อันนี้3กับ9นะครับ อันนี้4กับ5โอ้โห มีแต่อันแบบกองแก๊งกองลงกองแก๊งอะทุกคน ส่วนอันอื่นมันเป็น buff ที่เราไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ เพิ่ม stamina เงี้ย dash เร็วขึ้น dash ไกลขึ้น คือแบบเราแบบไม่ได้ใช้ไงทุกคน คือเซตนี้เรากะแบบเพิ่มเลือด แต่มันแบบมันกากมากเลยเนี่ย reflect 2%เพิ่มเลือด 9%โอ้โห โคตรกาก 3 กับ 5 นะครับ นี่4กับ 5 อันนี้ 3%กับ 9%โอ้โห กากมาก โอเค ถือว่าใช้ไปก่อนนะครับ ถือว่าใช้ไปก่อนแล้วกัน หรือว่าเราจะ reflect หาอัน reflect 10%ดีกว่าทุกคน เนี่ย อ่ะ อันนี้นะครับ reflect 10%เลยนะครับผม แล้วก็ได้ stamina มา อ่ะ ถือว่ามันก็ดีแหละ ได้ stamina มา 9%เลยนะครับ แต่ก็ อยากได้เลือดมากกว่านะจริงๆแล้ว ไม่เป็นไร ใส่ไปเลย โอเค ไป เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเซตนี้นะครับ ผมได้เป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูค่า status กันนะครับทุกคน ตอนนี้นะครับ ค่าป้องกันอยู่ที่ 192 เลยนะครับนะสลับเสื้อ ส่วนหมวกนะครับจะอยู่ที่ 96 กางเกงจะอยู่ที่ 168 นะครับสลับค่าป้องกัน โอเค เดี๋ยวเรามาดู buff กันนะครับสลับเสื้อนะครับ เดี๋ยวเรามาดู status กันนะครับ เสื้อตัวนี้นะครับสะท้อน damage ถึง 16%เลย อันล่างนะครับทำ damage 5%จาก Max HP นะครับทุกคน ส่วนอันนี้นะครับบวก 63%เลือดเพิ่มขึ้นนะทุกคน โอ้โห บอกเลยว่าเพิ่มขึ้นโคตรเยอะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เนี่ยบวกเลือด 52%นะทุกคน โอ้โห เพิ่มโคตรเยอะ เยอะแบบเยอะมาก ส่วนนี้เพิ่ม stamina 9%นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่ทำ damage 5%เนาะ อันนี้ก็สะท้อน damage 19%ส่วนอันนี้นะครับสะท้อน damage 18% สะท้อนเยอะมาก แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันนะ อันนี้เหมือนเดิมเลย ก็คือสะท้อน damage 5%เป็น AOE นะครับ แล้วก็เพิ่มเลือด 57%อันนี้นะครับ โอ้โห บอกเลยว่าเซตเนี้ยถึงแน่นอน โอเค ไป เดี๋ยวเราไปลองให้มอนตีดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมขอถอดหมวกก่อนแล้วกัน มันดูแบบน่าเกลียดน่าเกลียดนะครับ โอเค ไป เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเซตเบนเทนเนี่ยมันจะยืนได้นานแค่ไหนนะทุกคน ไป let's go สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto หรือเกมแนว AFK และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมจะมาแนะนำ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆนะครับฟาร์มได้ง่ายมากยิ่งขึ้น และสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ก็เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมไปแล้ว ปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดคอมเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อมหรือไม่อยากเปิดทิ้งไว้เพราะว่ากลัวเปลืองแบตเปลืองค่าเน็ตเปลืองค่าไฟ UgPhone จะช่วยตรงนี้ได้ดีมากๆ ใครสนใจจะดาวน์โหลด UgPhone ก็ดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย จะได้ส่วนลดพิเศษด้วยนะครับ หรือใส่โค้ดโชยะก็จะได้ส่วนลดพิเศษด้วยเช่นกัน หลีกทางหน่อยครับหลีกทางหน่อยนะครับหลีกทางหน่อยได้เวลาฮีโร่แล้วครับผม เดี๋ยวเราลองไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับกับริปเปอร์เนี่ยผมไม่รู้ว่าจะไหวไหมนะแต่ว่าเดี๋ยวเราลองไปทีละนิดแล้วกันทีละตัวนะครับ อ่ะเริ่มที่เจ้าขวานใหญ่ มา มาดิใครจะตายก่อนมาดิโอ้โหก็มาดิ ดูดิ บอกเลยว่าอย่างสุดดูเลือดลดไปแค่นิดเดียวเองครับทุกคน มาเหอะ นี่มาเหอะ มาเหอะมาโอ้ยโอ้ยเริ่มเจ็บ ไม่ต้องถึงมือไม่ต้องทำ damage ดู3ตัวยังเอาไม่ลง โอ้โห ดูดิ3ตัวนะครับเอาเราไม่ลงอ่ะทุกคนบอกเลยว่าเจ๋งแจ๋ว บอกเลยว่าโคตรดีนี่ไอพวกโครงกระดูกไหนทำอะไรพี่ได้บ้างน้องโอ้โหโอ้โหตีไม่เข้าเลยโดนเผาโดนเผาโอ้โหตายเรียบร้อย ทั้งถึกทั้งสะท้อนแรงบอกเลยว่า combo ในฝันนะครับนี่ก็มาเหอะมาเหอะเหมาะมากนะครับสำหรับใครที่ AFK อ่ะดีมากๆเลยมาเดี๋ยวเราลอง1-1กับริปเปอร์ดูนะครับมา โอ้โหใครจะตายก่อนระหว่างเรากับริปเปอร์ครับโอ้โหเลือดพอๆกันเลยครับทุกคน1-1เอ้ยเอ้ยสูสีสูสีดูเลือดเอ้ยใครจะตายก่อนระหว่างริปเปอร์กับเรา1-1เกือบแล้ว เราชนะครับทุกคนเซตเบนเทนเป็นผู้ชนะนะครับผมสำหรับริปเปอร์เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าเวลาเรา AFK ฟาร์มของเนี่ยใครลากริปเปอร์ใส่เราเนี่ยตัวเดียวไม่พอนะทุกคนต้องลาก2นะครับถึงจะไหว <laughs> ริปเปอร์เอาไม่ลงอ่ะบอกเลยทุกคน หรือว่าใครนะครับไม่ได้อยากจะไปฟาร์มแบบด้านล่างนะอยากมายืนฟาร์มข้างบนเฉยๆนะครับมายืนอย่างนี้นะครับให้มันตีเล่นนะครับแบบเปิดทิ้งไว้ให้มันตีนะครับฟาร์มพวกแร่พวกไอของ drop อะไรพวกนี้นะครับพวกแบบเอาไปตีบวกก็มายืนฟาร์มได้นะครับมายืนแบบเนี่ยโง่ๆนะครับหรือว่ายืนแบบปล่อย bot นะครับให้มันวิ่งไปวิ่งมาแบบนี้ นะครับเนี่ยวิ่งไปวิ่งมาอย่างนี้ วิ่งไปวิ่งมามอนก็ตายแล้วนะครับเนี่ยวิ่งไปวิ่งมาปล่อย bot ได้เลยนะครับ AFK วิ่งไปวิ่งมามอนเกิดมอนก็มาตีเรา อะไรอย่างนี้นะครับก็ได้เหมือนกันแล้วแต่ว่าใครจะใช้ยังไงนะครับแต่ว่าเซตนี้บอกเลยว่าทำได้หลายอย่างแล้วก็ถึกมากๆนะครับกลางเกม late game เนี่ยใช้งานดีนะครับประมาณนี้แต่ว่าเขาบอกว่าเซตนี้ค่อนข้างจะแพ้นะครับแพ้ทางเจ้าตัวเวทเห็นไหมทุกคน damage เวทอ่ะเข้าเราแต่ว่าไม่สะท้อนนะทุกคนไม่สะท้อนถึงตัวเวทนะครับเซตนี้ค่อนข้างจะแพ้ทางตัวเวทเลยนะครับอ่ะหลักๆก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยได้หมดเจอได้หมดเลยนะครับเดินเฉยๆมอนตายนะครับพลังออร่าบวก 1,000 บอกเลยโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้โชยะกันด้วยนะครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวมีเซตอะไรใหม่ๆโหดๆดีๆเจ๋งๆแจ๋วๆนะครับเดี๋ยวจะมาแนะนำกันอีกนะครับไปแล้วบ๊ายบาย